ขอนอบน้อมพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง นอบน้อมพระธรรมพระสงฆ์บิดามารดาครูบาอาจารย์สืบๆกันมา ยามเช้า ก็น้อมระลึก ถึงการ มีชีวิต เป็นพุทธบริษัทสี่ นะเป็นปกติของพวกเราที่เราเรียนรู้เรื่องการฝึกอบรมตัวเองกัน ชีวิต ก็วนเวียน ไปตามวาระของการทำหน้าที่ ของเรา ยามตื่นขึ้นมาเราก็จะมีการน้อมระลึก คุณของชีวิตในพระรัตนตรัย ก็มีการน้อมระลึกถึงแนวทางของครูบาอาจารย์ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ เมื่อมีการระลึก เราก็จะมีการกระทำ แนวทางของครูบาอาจารย์ ซึ่งฝึกฝนตัวเองที่เราเรียกกันว่า ปฏิบัติ การฝึกฝนอบรมตัวเองนั้น ก็มี หลากหลายแนวทางในยุคปัจจุบัน ที่เราได้ยินกันก็เป็นเรื่อง ความเพียร ความศรัทธา แล้วก็สู่การกระทำ พิจารณาเหตุของการเรียนรู้ในพระธรรมคำสอน แต่สิ่งที่เรา มีความรู้สึก กระทำหรือปฏิบัตินั้น หมายถึงการ ปฏิบัติธรรม ก็คือการพัฒนาให้เข้าถึงจิตถึงใจตัวเรา ว่าสิ่งที่เราได้ยินได้ฟังนั้น เป็นจริงกันหรือไม่ เราต้องพิสูจน์จากการประพฤติปฏิบัตินั่นเอง ก็จึงได้มีการเจริญสมาธิ เจริญปัญญา แต่เหตุจากที่ต้องเจริญสมาธิแล้วเกิดปัญญานั้น ก็จะต้องสร้างความดีงามเป็นเบื้องต้น ก็คือการระลึก เมื่อเราตื่นนอนขึ้นมา เป็นการระลึกชีวิต มุ่งมั่นสู่การเรียนรู้ประพฤติปฏิบัติตนสำรวมไปด้วยการเจริญสมาธิ การเจริญสติปัฏฐาน พร้อมทั้งมีการละอายต่อบาปก็คือการรักษาศีล การที่เราสำรวมกายวาจาใจของเรายามเช้า ก็การระลึกในเรื่อง สิ่งที่เป็นคุณงามความดีไม่เบียดเบียนตนเองแล้วก็ไม่เบียดเบียนผู้อื่น เป็นเรื่องที่เราฝึกประพฤติปฏิบัติในเบื้องต้นกัน ทานศีลสมาธิปัญญา จึงเป็นเหตุที่เราจะต้องนำมาตักเตือน ตัวเรากัน ขณะที่เราตื่นนอนยามเช้าเราก็ดูแลร่างกายตัวเราเอง พร้อมทั้งฝึกให้จิตใจของเรามีความสงบ มีการฝักใฝ่ ในเรื่องการประพฤติปฏิบัติตน การที่เรา ปฏิบัติธรรมนั้นหมายถึงการปฏิบัติตน ให้ตนเองนั้นอยู่ในกรอบเบื้องต้นของคุณงามความดี ที่เราเกิดมามีชีวิตเป็นหญิงเป็นชายเป็นคนสมบูรณ์เป็นคนไม่สมบูรณ์ก็ตาม เหตุที่เราประพฤติปฏิบัตินั้นหมายถึงเราเริ่ม มีสติเริ่มมีการกระทำ เริ่มมีการระลึกนึกถึง แนวทางของพระธรรมคำสอน ชีวิต มีความนึกคิดชีวิตมีเรื่องของการระมัดระวังก็คือสติ สิ่งที่เราฟุ้งซ่านนั้นหมายถึงเรา ไม่ขาดสติขาดการเรียนรู้เรื่อง สมาธิปัญญา ความฟุ้งซ่านทำให้เรามีภาวะของความเศร้าหมอง ความ ไม่สามารถที่จะควบคุมตัวเองได้การที่เราปฏิบัติธรรมนั้นหมายถึงเราแก้ไขสิ่งที่จะเป็นความเศร้าหมองของเรา เราจะต้องสร้างความเบิกบานจากการคิดดีจากการรักษาศีล จากการกระทำกรรมที่ดีนะตั้งแต่ยามเช้าขณะที่เราตื่นนอนขึ้นมา สิ่งที่เราปรารถนาเหมือนกันก็คือความถูกใจ แต่สิ่งที่เราถูกใจนั้นถ้าเราไม่มีการไต่ตองเรื่องราวของการรักษาศีล และก็เป้าหมายที่เราจะต้องคิดจะถึงการเป็นผู้ให้ของเรา การปฏิบัติธรรมก็จะมีการเดินทางสู่การเป็นผู้ที่ให้ ให้ทานรักษาศีล ให้ความเมตตา ต่อตนต่อคนอื่นต่อชาติ ต่อสังคมต่างๆที่เราใช้ชีวิตการครองเรือนกัน เท่าที่เรามีประสบการณ์ชีวิตมนุษย์เราก็ฝักใฝ่ที่จะแก้ไขตนแก้ไขตัวเองกัน หลากหลายแนวทาง จะเป็นหลากหลายศาสนาหลากหลายลัทธิก็ตาม แต่สิ่งเหล่านี้เราน้อมสู่หลักเกณฑ์ของพระรัตนตรัยของเรา ซึ่งจะน้อมเรื่องการกระทำเรื่องการประพฤติปฏิบัติตน ไม่ทำร้ายตนเองไม่ทำร้ายผู้อื่น เขาเรียกมุ่งหน้าสู่การ ทำหน้าที่สายกลางๆก็คือใช้ชีวิตตามปกติ ไม่หลีกหนีสิ่งที่เป็นจริงของชีวิต โดยยึดหลักของศีลธรรม ยึดหลักของการไม่เบียดเบียนตนเองไม่เบียดเบียนผู้อื่น การที่เราทำหน้าที่ในกระแสโลกเราก็จะใช้หน้าที่ของการปฏิบัติธรรมควบคู่กันไป การปฏิบัติธรรมนั้นมีสาระอย่างหนึ่งก็ก็คือเรื่องการฝึกฝนอบรมตน อยู่ในกรอบอยู่ในขอบเขต ของศีลสมาธิปัญญา ของการพิจารณาธรรมในอริยสัจสี่ที่เรา มีการฝึกมีการอบรมตัวเองกัน เพื่อจะนำตัวเองนั้นให้เข้าถึงตัวสติตัวจิตใจ ตัวร่างกายที่มีสภาพความไม่เที่ยงต่างๆเหล่านี้ การที่เราฝึกตามพระธรรมคำสอนทีละเนื้อนั้น ก็จะต้องมีปรากฏสิ่งต่างๆที่เราสามารถ ยอมรับกับความเป็นจริงได้ ทานศีลสมาธิปัญญาเป็นเครื่องตรวจสอบตนเองที่เราสามารถ เปลี่ยนแปลงตัวเราเองได้มากน้อยแค่ไหน ก็ตาม พระธรรมคำสอนทำให้เรามีการฝึกประพฤติปฏิบัติตนนั้น ก็ต้องการให้ตนเองเป็นผู้ที่ยอมรับและก็เป็นผู้ที่เข้าถึงกระแสพระธรรมนั่นเอง การที่ชีวิตคนไม่เที่ยงไม่เที่ยงจริงอย่างที่เราพิจารณานั้นหรือไม่ ชีวิตไม่เที่ยงนั้นเราคุ้นหูคุ้นตา คุ้นความเป็นไปตามธรรมชาติแห่งพระธรรมคำสอน แต่เราไม่ค่อยมีโอกาสได้น้อมพิจารณาเนื่องจากเรา มั่นใจว่าเรานั้นจะมีชีวิตยืนยาว แต่ชีวิตอันยืนยาวก็มีถึงที่สุดก็คือการจากไป เท่าที่เราสัมผัสการดำเนินชีวิตในสังคมนั้นเราก็ได้เห็นความไม่เที่ยงมากมาย แต่ความไม่เที่ยงมากมายนั้น เรายังมองไกลตัวเรา ความจริงแล้วถ้าเราน้อมหาตัวเรานั่นหมายถึงเราประพฤติปฏิบัติธรรม สามารถน้อมหาตัวเองน้อมหาความจริงในตัวเองของการใช้ชีวิต ในหน้าที่ปกติของเรา มนุษย์เราย่อมมีการปรุงแต่งย่อมมีเรื่องราวของความฟุ้งซ่าน ต่างๆ เพื่อจะแก้ไขชีวิต ให้อยู่เหตุอยู่ด้วยเหตุของความเป็นจริง ในเรื่องอริยสัจสี่ในเรื่อง ปัจจัยสี่ ก็วนเวียน การเป็นแบบนี้ การดูแลกันนั้นหมายถึงการสร้างกัลยาณมิตร การที่เรา ไม่ดูแลกันก็หมายถึงเราใช้ชีวิตเดียวดาย ความสำเร็จต่างๆของการประพฤติปฏิบัติธรรม ก็คือการได้ใจได้ความจริงได้ความสุข ได้ความเข้าใจ สิ่งที่เรามีการสร้างสิ่งที่เป็นความจริงและเข้าใจความจริงนั้น ก็ทำให้มี กัลยาณมิตรของเรา สามารถที่จะน้อมดูแลกัน ส่งท้ายกันในการมีชีวิต จะไม่เผลอตัวเผลอตนไปสู่ความเดียวดาย ถ้าเราใช้ชีวิตทางเดียวในกระแสโลก เราก็จะแข่งโลก อยากมีอยากเป็นอยากได้แล้วก็หลงสิ่งที่เรามีเราเป็น เราได้มาแล้วก็เกิดความเบื่อหน่าย ความเบื่อหน่ายของชีวิตในกระแสโลก นั้นย่อมเกิดขึ้น ด้วยเหตุของความคุ้นความชิน นะสามีภรรยากันก็ตาม ตอนที่เราเริ่มรู้จักมักคุ้นหวังว่าจะมีประโยชน์ต่อกัน เราก็ให้ความสำคัญต่อกัน และเวลามี การเปลี่ยนแปลงด้วยการด้วยเวลาก็เกิดความเสื่อม กันไปในเรื่องรูปร่างกาย ในเรื่องสิ่งที่เป็นจริงของชีวิต ก็เกิดความเบื่อหน่าย อยากจะเปลี่ยนใหม่อยากจะ มีการปฏิฆะมีความรังเกียจต่อกันและกันโดยง่าย จำเป็นอย่างยิ่งที่เราจะต้องมีการปฏิบัติธรรมเพราะเหตุเราจะสร้างใจ ของเราให้มีความมั่นคงในเรื่องสัจจะ ความเป็นจริงของชีวิต การที่เราใช้ชีวิตเป็นสามีภรรยากันเราก็จะต้องน้อมใจเขาใจเรา ซึ่งมีความเมตตาต่อกันยิ่งขึ้น ยิ่งสูงวัยยิ่งแก่เฒ่ายิ่งจะพลัดพรากจากกันเราก็จะมีการให้ กันด้วยจิตใจและเข้าถึงการปล่อยวางยิ่งขึ้น การให้ด้วยจิตใจนั้นนั้นหมายถึงเราเปลี่ยนสภาพของการเป็นหน้าที่ภรรยาหน้าที่สามี หน้าที่ผู้ปกครองหน้าที่บริหารต่างๆก็จะถูกเปลี่ยนแปลงไปสู่การหยิบยื่นในการดูแลกันและกันด้วยจิตใจด้วยความรู้สึกอันดี ด้วยการให้อภัยต่อกัน สิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องที่เราได้เห็นคุณค่าของพระธรรมคำสอน เข้าสู่การประพฤติปฏิบัติจึงเห็นมนุษย์เราทั้งหลายจะเป็นสามีภรรยานั้นก็คือเพื่อนทุกข์ของเรา คำว่าเพื่อนทุกข์ของเรานั้นเราจะไม่ได้จับว่าเป็นสามีภรรยา เราจะจับเรื่องราวของความเป็นจริงของการที่ได้เกื้อกูลอุดหนุนนะเป็นกัลยาณมิตรกัน สามารถสืบทอดชีวิตสามารถให้กำลังใจ แนวคิดของการคุ้มครองกายวาจาใจให้เกิดความปลอดภัย ให้เกิดความสุขพอสมควร แล้วก็เรียนรู้เรื่องการวางใจซึ่งกันและกัน พวกเราทั้งหลายที่สามารถใช้ชีวิตตามพระธรรมคำสอน เราจะไม่ประมาทชีวิตยิ่งขึ้น เราจะมีความปราณีตยิ่งขึ้น ในเรื่องศีลนั้นหมายถึงเราเข้าใจจะไม่ทำร้ายตนไม่ทำร้ายผู้อื่น ขณะที่เราไม่ทำร้ายเราก็จะประพฤติปฏิบัติตนสร้างระเบียบสร้างศีลธรรม สร้างวินัยไปสู่ประโยชน์ตนประโยชน์ท่าน ศีลจะครอบคลุมไปในเรื่องการใช้ชีวิตของเรา อย่างมีระเบียบวินัย ใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่าไม่ได้ข้าม หน้าที่ของเราไป แต่ด้วยเหตุที่เราเปรียบเทียบการดำเนินชีวิตในพระธรรมคำสอนสู่การประพฤติปฏิบัติธรรม นั่นหมายถึงเรามีการฝึกฝนอบรมตัวเองกัน นะให้ยิ่งขึ้นให้ปราณีตขึ้น มีการ สอนตัวเองจากการสวดมนต์ไหว้พระยามเช้า ยามที่เรามีโอกาส สวดก็ดีระลึกก็ดี สิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องราวจะต้องน้อมสู่การประพฤติปฏิบัติธรรมแล้วจะเข้าใจเรื่องสวดก็ดี ละลึกก็ดี เราจะเคย ได้ยินได้ฟังกันนะมากมาย ว่าสวดมนต์ไปทำไมแล้วจะได้อะไร ก็คือปริศนา ที่เราได้มีประสบการณ์ชีวิตมาเล่าสู่กันฟัง ตามประสบการณ์ชีวิตที่เราฝักใฝ่ ปลูกฝังแล้วก็สร้างความคุ้นเคย ในเรื่องพฤติกรรมของเราที่จะฝึกฝนตนการสวดมนต์นั้น เป็นเรื่องของการน้อม น้อมเข้าหาตนที่มีการเปล่งวาจา การที่เราได้เปล่งวาจานั้นหมายถึงเรามีการระลึกในคำพูดที่เราสวดมนต์ยามเช้ายามเย็นยามที่เรามีโอกาส เมื่อเราระลึกการเปล่งวาจาของเรานั้นหมายถึงเรามีสติติดตามตัวเราเอง และขณะที่เรามีการสวดมนต์นั้นจิตใจของเราก็จะเป็นกุศล ไม่ได้เป็นอกุศลนั่นหมายถึงเรามีความเพียร ที่จะกระทำให้เกิดความชำนาญเกิดความสุขความเจริญสืบลูกสืบหลานของเรา ให้เกิดความได้ยินให้เกิดการเรียนรู้ ให้เกิดความรู้สึกคุ้นเคย กับพระธรรมคำสอน การระลึกถึงพ่อแม่ครูบาอาจารย์คำว่านะโมนั้นหมายถึงคุณงามความดี พระธรรมคำสอน นะสวากขาโตก็เป็นเรื่องการน้อมหาตน น้อมหาตัวเราให้เข้าใจตัวเรา ก็คือการปฏิบัตินั่นเอง สิ่งที่เรา ปฏิบัติธรรมนั้นก็คือเราจะได้ประโยชน์ตน และจะนำไปสู่ประโยชน์ท่านก็คือการเรียนรู้มีปัญญารักษาหน้าที่ของเรา รับผิดชอบหน้าที่ของเราไม่เบียดเบียนตนและคนอื่น จะต้องควบคู่กันทั้งตนเองแล้วก็ผู้อื่น พร้อมทั้งประโยชน์ต่อชาติ ต่อศาสนา ต่อพระมหากษัตริย์ ความกตัญญูต่างๆควบคู่กับการประพฤติปฏิบัติธรรมไปด้วยนั่นเอง สิ่งเหล่านี้ก็จะทำให้เกิดความสุขเกิดความเจริญ นะเพราะฉะนั้นการที่เราใช้คำว่า ปฏิบัติธรรมนั้น หมายถึงเราฝึกตนให้มีความเจริญ ความเจริญนั้นเราจะไม่ได้แยกแยะเรื่องปัจจัยสี่ภายนอกมั่งคั่ง แต่เราเจริญไปด้วย อริยสัจสี่ที่มั่งคั่ง ที่เข้าใจถึงมีการเรียนรู้ความไม่เที่ยง จะไม่ไม่ปล่อยปละละเลยหน้าที่ของเราณปัจจุบันการถึงวันสุดท้ายของชีวิต สิ่งต่างๆไม่ได้ มากมายแต่จะเป็นเรื่องราวแห่งความเป็นจริงของการกระทำตัวเอง เรามีระเบียบวินัยนะและก็มีศีลธรรมอันดีรู้จักการเรียนรู้เข้าถึงการเป็นผู้ให้ของเรา เราก็จะใส่ใจในเรื่องใจเขาใจเรา อะไรที่เราสามารถมีความเจริญเข้าถึงอริยสัจสี่ ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค ก็จะต้องมีการประพฤติปฏิบัติตน ตั้งแต่ยามตื่นนอนจนกระทั่งถึงเราหลับนอน การเรียบเรียงการน้อมน้อมหาตัวเราเองนั้น จะเห็นเราจะอยู่กับปัจจุบันการได้ง่าย ถ้าเราจิตใจของเราคุ้นเคยชำนาญกับการตั้งแต่เริ่มสวดมนต์เริ่มน้อมหาตน น้อมหาความจริงของชีวิตในการประพฤติปฏิบัติตนในกระแสโลก ตั้งหน้าตั้งตาสร้างประโยชน์ตนสร้างประโยชน์ท่าน แล้วก็น้อมพฤติกรรมของเราซึ่งใช้คำว่ากายวาจาใจ สิ่งที่เราจะต้องน้อมแล้วเราจะต้องเข้าใจถึงกายวาจาใจของเรานั่นหมายถึงเรามีสติ ไม่เกิดความรู้สึกทำให้เกิดความแตกแยกของชีวิต กัลยาณมิตรของเรา เพราะเหตุความแตกแยกแห่งความเป็นจริงนั้นเมื่อถึงกาลเวลาก็ต้องล้มหายตายจากกัน นั่นหมายถึงต้องแตกแยกโดยธรรมชาติไม่สามารถที่จะยึดมั่นถือมั่นกันได้ และจะเกิดการผลักดันเมื่อมีการจากไป เราสังเกตสืบทอดให้ดีๆการที่เรามีพ่อแม่ปู่ย่าตายายของเราลูกหลานบริวาร ในสังคมนั้น เราจะเห็นเมื่อเราเห็นการสูญเสียชีวิต เราก็จะมีการเสียอกเสียใจ แต่จากการเสียใจนั้นเราก็ปฏิเสธ ความเหินห่าง โดยที่เราไม่ต้องการที่จะให้ เป็นภาระเราเกิดความวิตกเกิดความกลัว เกิดความรู้สึก ไม่ยินดีกับสิ่งที่ไม่มีวิญญาณครอง เห็นเราก็จะสู่ผลักดันไปสู่การฝังการเผาการที่เราไม่ต้องการจะให้ เป็นภาระของเรา นั้นโบราณก็จะเกิดความรู้สึกกลัวไปด้วย แต่ยุคใหม่คนยุคใหม่ไม่ค่อยกลัวกันเหมือนสมัยอดีต เพราะสมัยอดีตนั้นเราจะเห็น ความ สงัดความมืดด้วยความเป็นจริงในยามค่ำคืน แต่ยุคใหม่ๆแบบนี้ จะกลางวันกลางคืน ก็สว่างเนื่องจากใช้เทคโนโลยีทั่วถึงกันทั่วประเทศ เพราะสิ่งเหล่านี้ เราได้เห็นสัจธรรมต่างๆว่าความเป็นจริงที่เรา ใช้คำว่าปฏิบัติธรรมนั้นเราก็คือการกระทำตามความเป็นจริงของเรา ตั้งแต่ยามเช้ามีการน้อมมีการระลึก มีการสวด มีการบูชา คุณงามความดีของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ของเรา จากนั้นเราก็มีการปฏิบัติทำหน้าที่ของเรา นะทำหน้าที่การงาน ต่างๆนั่นหมายถึงเราเรียนรู้ตัวเองน้อมหาตัวเราเอง การที่เราคิดเราพูดเรากระทำนั่นหมายถึงการน้อมกระทำการเจริญสติกระทำนะตั้งแต่ยามตื่นนอนจนกระทั่ง ถึงยามที่เราเข้านอน ทุกอย่างก็จะทำให้เรามีความเข้าถึงกระแสแห่งพระธรรมคำสอนสามารถเรียนรู้ตัวเอง สามารถใช้ชีวิตใจเขาใจเรา สามารถทำให้เรานั้นให้ความสุขตนให้ความสุขท่าน อย่างการเรียนรู้และมีการพัฒนานำใจเข้าถึงการปล่อยวาง การปฏิบัติธรรมนั้นจำเป็นอย่างยิ่งที่เราจะต้องพูดเป็นภาษาเดียวกัน จะต้องมีการสวดมนต์เพื่อจะให้เกิดความคุ้นจะต้องมีการรู้จักตัวเองนั่นหมายถึงเรามีสติ สิ่งที่เราเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงกายวาจาใจของเราคิดดีทำดี เข้าถึงคิดดีทำดีหรือไม่ เข้าถึงการประพฤติปฏิบัติทางกายของเราตามความจริงหรือไม่ เข้าถึงการเป็นผู้ให้ให้เพราะความรักหรือให้เพราะความปล่อยวาง เหล่านี้ให้เพราะความเมตตาเกิดขึ้นในใจของเราหรือไม่ นั่นหมายถึงเราใช้คำว่าน้อมหาตนก็คือการประพฤติปฏิบัติแล้วมีคำตอบให้ตนเองนั่นเอง ก็พอสมควรกับเวลายามเช้านะก็ขอน้อมนำคุณงามความดี ในพระรัตนตรัยพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์บิดามารดาครูบาอาจารย์ และคุณของคุณงามความดีทั้งหมดทั้งปวงนั้น มอบหมายให้พวกเราพุทธบริษัทสี่จงเจริญด้วย ทานศีลสมาธิปัญญากันทั่วหน้า จากผู้พูดประสิทธิ์สุภศรีสวัสดีครับ